ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาออกเซตกันตาย full damage กันสักนิดนึงนะครับ เราจะเปลี่ยนดาบแดงเป็น The Beast นะครับผม ในอนาคตนะครับเร็วๆนี้เนาะ มันมี patch ออกมาแล้วนะครับว่าไอเทมสองชิ้นนี้เนี่ยจะได้รับการ buff นั่นเองนะครับผม เล่นได้นะครับ เล่นอยู่นะ โอเคครับตายผม โอเคครับผมตายครับ โอ้เสียงสึก อุ้ย ได้ไม่สุดนะ ตายตายตายโอเคตายครับผม เล่นหน่อยเพื่อน สวย ต่อได้นะ ฟิก อ่า สวยครับผม ลุย โอ้โห เรียบร้อยครับผม จี จี ครับ บอกเลยภาพนี้ เจอกันเกมหน้าเลยครับผม ไป ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิป หากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น บริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับเป็นต้อนรับเข้าสู่ลาติ Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมเจ้าเลนหรือเจ้าคริสโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาออกเซตกันตาย full damage กันสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนดาบแดงเป็น The Beast นะครับผม เพราะว่าในอนาคตนะครับเร็วๆนี้เนาะมันมี patch ออกมาแล้วนะครับว่าไอเทมสองชิ้นนี้เนี่ยจะได้รับการ buff นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันเป็นไอเทมที่ Allain ปัจจุบันเนี่ยผมออกค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเซตกันตาย full damage ที่เป็นดาบไฟฟ้าดาบแดง หรือเซตกันตายดูดเลือดที่เป็น The Beast Talon นะครับผมก็สองชิ้นนี้เนี่ยผมได้รับมันได้รับการ buff มา นั่นหมายความว่าไอ้สองเซตนี้ของ Allain เนี่ยมันเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งได้รับการ buff อะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าดาบไฟฟ้าเนี่ยได้รับการเอาค่า critical rate ออกหรืออัตราคีออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าความเร็วการเคลื่อนที่เข้ามา สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ passive นะครับ ปกติดาบไฟฟ้าเนี่ยจะมีโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ในการที่จะติด passive ดาบไฟฟ้าชิ่งไปชิ่งมานะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันการันตีติดเลยนะครับ ก็คือ damage มัน drop ลงมา แต่ว่ามันการันตีติด แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า วินะครับผม แล้วก็ทุกๆการโจมตีปกติ สาม ครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายเวทอีกนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ เนาะ ซึ่งอันนี้ก็การันตีติดเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องตีที่ครบ สามฮิตเนาะ แล้วก็ไม่มี cooldown มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนอีกจักรวาลหนึ่งนะครับ ก็คือดาบไฟฟ้าเนี่ยมันติดรัวๆแล้ว ก็จะทำให้ damage ของ Allain เนี่ยมันน่าจะรีดออกมาได้แรงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คืออัตราคีที่หายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม นี่ก็อาจจะ ต้องลองเล่นจริงๆก่อนว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับผม ต่อมาอันนี้คุ้มจริงนะครับผม The Beast The Beast เนี่ยโคตรโกงนะครับผม คือปกติเนี่ย passive ของดาบดูดเลือดเนี่ยก็คือค่าดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเอาค่าดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปอยู่ใน base stat แทนนะครับผม แล้วก็เพิ่ม base stat ก็คือ Max เอช พี หกร้อย เข้ามาดื้อๆเลยนะครับ ก็คือแบบออกปุ๊บถึกขึ้นได้ดูดเลือด แล้วก็มี passive ใหม่นะครับผม เป็น passive ที่เมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเราจะเด้งกลับมา สี่ร้อยถึงหกร้อยสิบ หน่วยนะครับ เป็นในเวลา ห้า วิ cooldown ยี่สิบ วินะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า เอ่อ passive Pen อ่ะเลือดลดต่ำกว่า สี่สิบ เลือดเด้งกลับมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ passive The Beat นะครับผม ซึ่งผมมองว่าโคตรดีนะครับ คือไม่มีอะไรจะเสียเลยนะ The Beat อ่ะ มันเพิ่มแบบให้คนออกเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ อาจจะแบบเห็นหลายๆคนออก ซึ่ง Allain เนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่น สอง ชิ้นนี้ให้มันคุ้นชินนะครับ คือถ้าเล่นแล้วมันโหดเนี่ย บอกได้เลยว่า patch หน้าโหดกว่านี้แน่นอนนะครับผม แต่ตอนนี้ต้องเอาตอนนี้ให้รอดก่อนนะ เหมือนที่ผมจะเริ่มมีประเด็นละ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยเอ่อไอเทมนะครับผมมันไม่ได้ปรับแค่
But
สอง ชิ้นนี้นะ มันมีไอเทมใหม่อีก สี่ ชิ้น แล้วก็มีไอเทมเวทที่ถูกปรับอีก สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งอันนั้นอะไอเทมใหม่เนี่ยผมยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่ามันคืออะไรทำอะไรได้บ้างเนาะผมก็เลยยังไม่ได้เข้ามา ส่วนเซิร์ฟ beta เนี่ยมันก็ยังไม่ได้อัพนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะอัพตอนไหนเนาะแต่ว่าถ้าอัพแล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าพวกเซตไอเทมพวกนี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนและไอเทมใหม่มันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผม
I cannot give you this jade pendant. It was a gift from someone very important to me.
เฮ้ย เฮ้ย เล่นได้นะครับ เพื่อนอยู่นะ โอเคครับ ตายผม
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่อยู่เนี่ยเราอาจจะเล่นได้แค่ตอนนะครับ เพราะว่ามันปิดสกอร์ฟอร์เรนไม่ได้ ฟอร์เรนแปะ ulti สวนมาคือเราการันตีแพ้นะ
ของเราถูกโจมตี
อันแน่ อ่านใจ อ่านใจ แล้วก็ตอนนี้เหมือนมีบั๊กเสียงอยู่นะครับใน patch ใหม่นะครับผมก็คือหลังจากที่อัพ patch วันที่ห้ามาเนี่ยก็จะมีบั๊กเสียงบั๊กแอนเน็ต skill นะครับก็คือเอ่ออันนี้ไม่รู้ว่าจะแก้ทันทีเลยไหมแต่ว่ามันมีบั๊กแอนเน็ตอยู่นะครับก็คือถ้ากด ulti แอนเน็ตแล้วกด skill สองทันทีเนี่ย ulti มันก็จะไม่นับ cooldown นะครับใช่ครับผมนั่นหมายความว่าคุณสามารถที่ใช้ใช้ ulti ได้ใน cooldown skill สองนะครับลองไปกดกันได้นะครับก็คือแบบมันบั๊กแบบน่าเกลียดมากนะอันนี้ก็คือบอกเลยว่าหนักนะครับผม
Your tower has been destroyed.
แต่ตอนนี้ผมน่าจะต้องเอาเกมนี้ให้รอดก่อนนะ รู้สึกแปลกๆ พอเสียงขาดขาดหายหายนี่มันดูแบบ ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะ ดูดิ เสียงมันแบบ <laughs> โอ้โห โอ้ my gosh
Double kill.
I cannot give you this jade pendant.
น่าจะโดนตามตายนะ อุ๊ย ฟิกดอก
From someone very important to me.
น่าจะจ่ายหมดแล้วครับ เราน่าจะฆ่าได้แล้วนะ โอเคครับผมตายครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้เสียงสุดยอดจริงๆ
You have defeated
มันปล่อยบั๊กนี้ผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> คือ คือผมไม่คิดว่าบั๊กมันจะออกมาแบบ อันนี้คือไม่ได้อยากจะว่าเกมนะ แต่คือบั๊กมันออกมาทุก patch แล้วมันออกมาบ่อยเกินไปครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กตัวละคร บั๊กเกม บั๊ก เอ่อ interface หน้าเกมมัน oh my gosh มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เวลาผมเล่นเกมไม่ได้ยินเสียงมันขาดหายหายนี่ผมค่อนข้างแบบ เล่นแล้วไม่อินเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้เสียง sound เกมหายไปละ แต่ น่าจะแก้ไม่ยากครับ
You, over there!
น่าจะผ่านไปวัน
It's not right to steal from others.
หนึ่ง ผมลงคลิปนี้น่าจะคลิปเสียงน่าจะได้รับการแก้ละ แต่ bug แอนเน็ตอันนี้ไม่แน่ใจนะ bug มันค่อนข้างโกงนะครับ เผลอๆโกงกว่าเทนอีกนะ โอ้ my god
The Fiend's world is tumultuous as usual.
เสียง หายแล้วแบบ
I thought Quillen could save my brethren, but
หนักจริงครับ ผม แต่จริงๆเซตนี้เนี่ยจริงๆถ้ายังไม่ buff อะถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับ มันก็แรงนะ แล้วก็ได้ค่าดูดเลือดมาก็โอเคนะครับ แต่ว่า ถ้า buff มาจริงๆเนี่ย ผมมองว่าออกแยกเหมือนเดิมอะน่าจะคุ้มสุดแหละ การตาย full damage การตายดูดเลือดนะครับ
I hope to find a trace of her, even the faintest one.
เฮ้ยเล่นได้นะ อุ้ย ได้ไม่สุดนะ ตายตายตาย ฮะ
ดีมาก
เดี๋ยวนะ ทำไมโรเลออนได้เป็นคนฆ่าวะ
Treading snow!
ในเมื่อมันมีเกาะขาวแล้วผม ผมฟัน full true damage ยังไงผมน่าจะได้ฆ่าไม่ใช่เหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย งงจัด ตอนนี้ late game อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าอยู่นะเพราะว่ามีอเลเตอร์นะครับ
Bravery? <laughs> It was just a favor.
น่าต้องรีบจบหน่อยนะ นี่ก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ
In snow!
อันนี้มันไม่ได้เป็นที่ผมจริงนะ
The Fiend's world is tumultuous as usual.
คือผมเล่นผมก็หงุดหงิดนะครับว่าแบบ โอ้โห เสียงแม่ ง
I thought Quillen could save my brethren.
แต่ผมว่าคุ้นๆว่าบั๊กเสียงนี่มันเคยมีอยู่แล้วนะ แบบเล่นๆอยู่แล้วเสียงค่อยๆหายไปทีละอันทีละอันจนแบบทั้งเกมมันเงียบนะครับ กลับมาอีกแก <laughs> เฮ้ย มาละ โอ๊ย แล้วก็ไปละ แล้วก็ตายละ เอลซูผม เรียบร้อย
I hope to find a trace of her,
แต่ได้อยู่ครับ เอเรนดอร์เรา
even the faintest one.
โหดอยู่ตอนนี้ ต้องหาเลเตอร์ก่อนนะครับ เราเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ คือถ้าเราเล่นไปเนี่ย แล้วเรายังปิดสกอร์ช้าเนี่ย เอเลเตอร์จะจับนะครับ เล่นต่อไม่ได้นะ เฮ้ย จับละ ฟิก เล่นได้นะ โอ้ สวย ต้องออก สุดยอดจริงๆ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
Bravery? <laughs> It was just a favor.
I cannot give you this jade pendant. It was a gift
เฮ้ย อ๋อ เห็นเพื่อนเรานะครับ
from someone very important to me.
โอ้โห เต้ย เฮ้ย สวย เราถอยไม่ได้นะครับ อุ้ย ไม่ใช่ถ้าผมมีดาบไฟฟ้านะ ผมบอกเลยหลับ หลับหมดอะช็อตเมื่อกี้ แพนด้ากับไวโอนี่มีโอกาสลุ้นอยู่เมื่อกี้ โอ้เสียดาย ตามไปตีไม่สวย แต่เสียดายกว่าคือเรากำลังแบบ chain นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ เห็นหน้าเลเตอร์ อย่างที่บอกคือเราต้องหาเลเตอร์ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ที่ผมต้อง ulti ขี่เลเตอร์นี่เพราะว่าแบบถ้าผมไม่ขี่ตอนนั้นมันจะจับนะ ยังไงก็ต้องแบบหาตัวชิ่งก่อนนะครับ แต่ถ้ามามองจริงๆไอ้เรื่องดาบไฟฟ้าเนี่ย เอ่อ มันไม่ได้เขียนว่า passive ของมันนะคีได้หรือไม่ได้นะ แต่อันเก่ามันคีได้นะไอ้ที่มันชิ่งๆเนี่ย ถ้ามันคีไม่ได้เนี่ย เอ่อ ไม่แน่ใจเรื่อง damage เหมือนกัน แต่คิดว่าอาจจะดีขึ้น เพราะว่ามันมีไอ้การโจมตีปกติสามครั้ง แต่ตอนนี้เพื่อนผมกำลังจะตายหมดทีมหรือเปล่า กันไม่ได้นะเฮ้ย
Double kill.
โอเค เหลือกบอยู่ครับ ได้อยู่ เหลือเอมาอีกนะ โอเค ไม่น่าเหลืออะไรครับ
An ally
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ
defeated.
You, over there! It's not right to steal from others.
โอ้โหเชี่ยเอ้ ย ซูมแล้วหนาม เออ เอาแล้วว่ะ ทะเลาะกันแล้วว่ะ อันนี้ผมกดมาแค่สองนะครับ มันก็เลยแบบ มีความบันเทิงนิดนึง เกิดขึ้นในแรงนะ
Treading snow!
นี่ต้องปล่อยนะครับ จริงๆ ถ้ามีแค่ทาจิกับอเลสเตอร์เนี่ย อาจจะเล่นได้
My sword aura grows sharper!
เพราะว่า damage น่าจะไม่พอปิดผมแล้วผมน่าจะสวนกลับได้หมด แต่ว่าน่าจะไม่มีสอง ฟอร์เรนได้นะ เดี๋ยวน่าจะบีบเข้าตัวเล็กนะครับ อ่า ปุ๊บ ถ้าเดินเดินบีบเข้ามาตรงนี้ โอเค ตายครับผม เล่นหน่อยเพื่อน สวย ต่อได้นะ ฟิก อ่า สวยครับผม อันนี้น่าตัดได้ไอตัด
Your tower has been destroyed.
buff dark ได้แล้วนะครับ เขาน่าจะไม่ได้เล่นไอ้นี่ละ ขึ้นบ้านละ โอเคเขาปล่อย dark
Double kill. Your team has destroyed a tower.
จริงๆ ตอนนี้ขึ้นเดอะบีก็คุ้มนะ ถ้าแบบไม่ต้องการตาย full damage เพราะว่ามันมี เอ่อ ไวโอกับอเลเตอร์นะครับ มันแบบถ้าถึงตัวมันก็สตาร์ปติมน่าเราน่าจะเลือดเต็มพอดีนะ แต่ถ้ามีดาบแดงก็แป๊บเดียวหาย อ๋อ แต่เราสามารถที่จะทำไอ้นี่ได้แล้วนะครับ แพทหน้าเดอะบีสี่ชิ้นดูดเลือดร้อยเปอร์นะครับผม ก็ได้อยู่นะ ได้เบ็ดเลือดมาตั้งสองพันสี่ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนก็ตายนะครับผม ชิบหายละ น่าสนใจนะ The Beast สี่ชิ้น <laughs> ดาบชี้หนึ่งชิ้น เฮ้ย อุ้ย น่าสนใจนะ The Beast สี่ชิ้นมันได้ดูดเลือดหนึ่งร้อยแล้วก็เวทแวมไพร์อีกหนึ่งร้อยป่ะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีแน่นะครับผมบอกเลย เออ ชิบหายแล้ว โอ้ย
เดสยังไม่พร้อม
โดนเอ็นไหมนี่ มันมีอะไรเตอร์ นี่
The lotus I have grown for her.
แปลกๆ ต้อง combo ปาฏิหาริย์อีกแล้วสินะ ถ้า เอ็ม เอ็กซ์ พลาด โดนเอ็นนะครับผม
Been destroyed.
แต่ถ้ารวบไม่พลาด มันโดนเอ็นแน่นอนนะ ลุย โอ้โห เรียบร้อยครับผม จี จี ครับ บอกเลยภาพนี้ เจอกันเกมหน้าเลยครับผม ไป <laughs> เรียบร้อยครับผม สวยจัด จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
ยังไม่พร้อม
นี่แหละนะ คอมโบเนี่ย เล่นได้ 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 เอ้า ไม่ตาย โอ้โห เขียวแน่นอน ตรงนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ เซตกันตายดูดเลือดดาบไฟฟ้า The Beast นะครับ จริงๆมันออกคู่กันได้นะครับ เพราะว่า damage มันพอเนาะ แต่ว่า โอ้โห เสียงมาชัดเจน แต่ว่า patch หน้าโหดกว่านี้นะครับผม อันนี้ผมแค่มาขาย patch หน้าเฉยๆว่า Allain มันจะโหดขึ้นและเพราะไอเทมที่ปรับมานั่นเองนะครับผม ก็
ผีเสื้อฝันหรือเปล่า
ถ้าเซิร์ฟ beta ปรับเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นในเซิร์ฟ beta ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงสเกลที่แตกต่างระหว่างดาบไฟฟ้าเก่าหรือดาบไฟฟ้าอันใหม่ แล้วก็ The Beast เนี่ยโหดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ